มาเดี๋ยวเปิดให้นะครับ ทุกคนหันหลังไปก่อนนะ โอ้โห เกิดทันไหมรายการเนี้ย ทันใช่ไหมทุกคนครับนี่คือคำตอบนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับฟรีนบอกว่าฟรีนเคยดูรายการนี้ใช่ไหมฟรีนบอกเคย แต่เบกกี้น่าจะเกิดไม่ทัน <laughs> เอาล่ะฟรีนพร้อมไหมโอเค พร้อมแล้วมาเลย ได้ไหมโอ้ยง่ายอ่ะนี่ง่ายอ่ะ ได้ไหมแต่มันใกล้ตัวมากเลยนะอันเนี้ยเอาแล้วเบกกี้มา
Star จ้ะ
Star Jump แปลว่าอะไรอ่ะ
Squid Star yes Star Jump
No ต้องถามก่อนว่าน้องรู้จักคำนี้ก่อนหรือเปล่า
Starburst กระจายคืออะไรอะ
<laughs>
Star กระจาย
ได้
เพชร
ถูกแล้วแต่ว่า star ภาษาไทยพูดว่าอะไรคะ
ดวงจันทร์กระ
ตาตาลูก
ดวงจันทร์ is moon
ดาว
อ่า
กระจา
ใช่
ย
เก่งมา
ถูกต้องไหมทุกคนฮะ
ก
ผมชอบการ spoil กันมากเลย <laughs> ถูกต้องไหมครับทุกคนคำตอบคือ
ดาวกระจาย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง